สำหรับใครที่มีปัญหาเรื่องการเกษตร สามารถสอบถามมาได้ที่ทางกำลังแผ่นดิน GIAR POWER ได้เลยนะครับ เพราะทุกปัญหาเรื่องการเกษตรมีคำตอบที่ GIAR POWER ครับ
สมัยก่อนการทำงานด้านเกษตร คือทำเพื่อการดำรงชีวิต ทุกวันนี้การทำเรื่องการเกษตร
ใช่
คือการทำเพื่อหาเงินเพื่อผลประโยชน์พี่เห็นไหม
ถูกต้องถูกต้อง
การวางแผนวางอะไรจะเป็นคือเอาง่ายๆก็เอาระบบอุตสาหกรรมมาใช้
อืมเป็นธุรกิจแล้ว <laughs> เออ
แต่เกษตรมันไม่ใช่ไง แต่เกษตรมันไม่ใช่ไงพี่เห็นไหมมันถึงบางคนไปไม่ถึงฝัน
เออ
เพราะว่าอะไรเพราะว่าต้นไม้มันมีชีวิตอ่ะมันไม่ใช่ที่ว่าจะสั่ง
ไม่คือเขาเรียกว่าโลกเปลี่ยน
โลกมันเปลี่ยนนะ
โลกมันเปลี่ยนภูมิอากาศเปลี่ยนเพราะว่าสมัยก่อนในดินดีคือไปบุกเบิกตรงไหนอะไรเงี้ยเราไม่ได้ใช้สารเคมีใช่ไหมครับ
อ่า ใช่ โยนไปก็ขึ้นแล้ว
มันก็ หรืออย่างที่เอาแค่ข้าวเนี่ยเมื่อก่อนไม่ได้จุดเผาใช่ไหมครับ
ใช่ใช่พี่
คือปล่อยเอาน้ำจนให้มันเปื่อยแล้วค่อยทำมันก็เป็นอินทรีย์วัตถุของมันวัฏจักรของมันอะไรเงี้ย
คือสมัยก่อนนาก็ทำปีละครั้ง
อ่า
พ่อผมก็ทำนาเวลาที่ผมฟังพ่อผมจะยิ้มไงคือผมไม่ได้ทำนาแล้วแต่ผมจะยิ้มเพราะว่าผมก็เป็นลูกชาวนาพ่อผมทำนาเป็นร้อยไร่ผมอยู่ข้างกองฟางสมัยก่อนทำนาปีละครั้งมันเขาเรียกว่านาปี
อ่า อืม อ่า ยาปี
พอทำเสร็จแล้วพอถึงเวลาพ่อผมอ่ะก็คือเกี่ยวข้าวเสร็จแล้วแล้วเงี้ยมั้งคือบางครั้งข้าวเนี่ยเก็บไว้ขายข้าวใส่ยุ้ง
อ่ายุงไว้ใช่ใช่
จะเก็บไว้ขายแต่คราวนี้สิ่งที่จะได้คือฟาง
อืม
พอฟางยุ่ยพ่อผมจะเป็นครูทำเห็ดฟาง
อ่าอ๋อ
พ่อผมจะอัดฟางกลางทุ่งชลบุรีพ่อผมจะมีลูกน้องเต็มไปหมดเลยคนงานคนหมู่บ้านมัน
อู้ยุคนั้นหลายปีแล้วก็ถือว่าคิดแรกๆเลยนะ
เยอะ ก็ส่งตลาด
ปกติรุ่นนั้นเขาจะไม่คิดกันแค่มากองกัน
ใช่ ใช่ใช่แต่พ่อผมเขาจะอัดเขาเรียกสมัยก่อนเป็นเห็ดฟางกองเตี้ยก็คือไปจากวัดโบสถ์วัดหลวงทางชลบุรีหมดเลยคนที่เป็นเรื่องเนี้ยพ่อผมเขาก็จะส่งตลาดแม่แดงระยองไปอยู่ระยองไปได้เมียระยองแม่ผมใช่ป่ะ
แค่มากองไว้ให้ครัวควายแค่นั้นเอง อืมอืม อืม
เขา
อืม
ก็คือเจ้าเดียวอ่ะส่งวันเป็น100 โลอ่ะก็คือ แล้วก็สร้างก็คือไอ้เรื่องพวกนี้มันจะสืบทอดมากับผมก็คือว่าเขาก็สร้างคนสร้างชาวบ้านให้มีรายได้แต่คราวนี้เมื่อก่อนพ่อเขาเป็นชาวบ้านใช่ไหมเขาไม่ได้มีเรื่องการจัดการ
อ๋อ ครับครับ อ่า
พอทำไปแล้วเดี๋ยวสักพักตีกันแย่งกันขายใช่ไหมพี่มันก็เหมือนกันเกษตรเหมือนกันทุกวันนี้พอมันขาดเรื่องการจัดการไปปุ๊บเราก็จะมันก็จะพูดไปหมดอ่ะมันไปถึงเรื่องการวางแผนเรื่องอะไรหมดเลยอ่ะพี่
อ๋ออืมไม่ได้ จัดการ อืม ก็อย่างที่บอกชาวบ้านเนาะอะไรดีแห
ก็
่
แอร์ทำใช่
ทำแห่ทำตอนนี้เกิดทำไงก็ไปตัดราคา
ใช่
จากไอ้ที่รถขนไปขายก็จากที่มารับจ้างเราก็แม่งไปซื้อเองแล้วไปส่งคือจะไม่ผ่านเนี่ยมันไม่ผ่านองค์กรหรือสหกรณ์หรือกลุ่มชุมชน
ใช่ ใช่ใช่ ใช่ ใช่
นี่แหละคือคนไทยอะไรหลายๆอย่างถ้าไม่วางระบบไว้ตั้งแต่แรกเนี่ยครับ
ใช่ใช่ครับ
มันอยู่กันระยะยาวไม่ได้ใช่ไหมครับใช่
จริงๆแล้วเป็นอย่างนี้หมดพี่โอ
ใช่แล้วก็คือจะล้มตัดทิ้งอะไรหรืออะไรเงี้ยปลูกเห็นไหมครับ
แล้วก็จะมาร้องบอกว่าทำไมถึงไม่แก้ปัญหาให้ประชาชนทำไมถึงไม่แก้ปัญหาให้กับเรามันไม่ใช่ครับเราต้องจัดการตัวเราเองก่อน
อ่า อืม ใช่
พอเรามีวิธีการจัดการตัวเราเองเรารู้จักเราจะแก้ไขไปได้แล้วเดี๋ยวพอถึงเวลาจุดหนึ่งแล้วเขาจะมา support เราเอง
แล้วก็คือมันยังไงเราไม่ได้ว่านะครับคือเกษตรกรจริงๆคือต้องประมาณนี้คือคิดวิเคราะห์เป็นแต่อันนั้นเราเรียกว่าเกษตรกรรมคือใช้กำลังเนาะแล้วก็ฟังแล้วก็ทำตามแบบพ่อแม่ทำอย่างนี้
ทำ ครับ ใช่ใช่
แต่อย่างที่บอกพอเนี้ยโลกมันเปลี่ยนโลกแมลงอะไรมันเนาะ หอยเชอรี่อะไรเงี้ยใช่ไหมถ้าข้าวแล้วมันระบาด
มัน ใช่ใช่พี่ ครับพี่โอ
ต่างกันอะไรเงี้ย
แล้วมันมีอยู่คำพูดหนึ่งก็คือคำพูดของอาจารย์ไก่นะ
ครับ
อาจารย์ไก่ที่เราไปวังไปตอนเย็น
พระอาจารย์นะพระอาจารย์ไก่
พี่ไก่กับผมก็อยู่แบบคือเมื่อก่อนก็อยู่ด้วยกัน
ครับ
ทำงานพวกวังเย็นสเปซมาด้วยกันจะมีอยู่คำพูดหนึ่งบางครั้งอ่ะคือเมื่อก่อนผมจะไม่ค่อยใช้หัวแกก็จะด่าโง่จนเจ็บมันก็จะด่าผมอย่างนี้ใช่ไหมมันเรื่องจริงมันเรื่องจริงผมก็มานั่ง
เออ โอ้เออ โง่จนเจ็บเออเออ
จริงป่ะแต่ทำไมเราต้องเจ็บซ้ำๆอ่ะ
อ่า
ผมก็นั่งคือผมก็มานั่งคิดแก้ไงก็พระท่านพูดอย่างนี้ โง่จนเจ็บแล้วก็มานั่งคิดจนโง่เจ็บเฮ้ยไปแก้ไงวะ
อืม เออ เออ
ก็เราก็ต้องไปแก้เราก็ต้องคิดนะถ้าเราไม่คิดมันก็เหมือนกันทุกงานทุกสายงานแต่ละอย่างไอ้การที่เราทำอะไรแล้วเราทำแบบตะบันน้ำทำไปอ่ะคือทำไปไม่รู้อ่ะกูจะทำอย่างนี้
มาคิด มาแก้ อืม อ่า
แต่ถามว่าทำไมเราไม่ไปดูคนที่ประสบความสำเร็จแปลงเนี้ยเขาทำนาได้ตั้ง10 เกียนต่อ10 ไร่อย่างเงี้ยมันก็ตกไร่ละตันอย่างเงี้ย
ใช่อะไรละตัน
เราก็ยังโอ้มันเป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนี้เราก็หาข้อแก้ตลอดแล้วเหมือนแบบว่ายอมไม่ได้แต่เราก็ยังได้300 โล300 โลอย่างเงี้ยต่อไร่ใช่ไหม 3 ตันเหลืออะไรไม่เหลือค่าไถไม่เหลือค่าเกี่ยวไม่เหลืออะไรเลยพี่
<laughs> ใช่ อ่า คือต้องทำตัวให้ไม่น้ำไม่เต็มแก้ว
ใช่ใช่พี่
ตลอดคือนะอย่างนี้บอกไปถ้าไปปรึกษาใครไปปรึกษาแล้วคุณเก่งกว่า
ใช่
แล้วพี่จะบอกไหม <laughs> ใช่ไหม คุณมาผมอย่างนั้นอย่างนี้อ้าวแล้วมึงมาปรึกษาแล้วมึงมาสอนกูเนี่ยอะไรเงี้ย
ใช่พี่
เนาะคือเนี่ยมันหลายๆอย่างอะไรเงี้ยนี่แหละคือผมถึงอยากออกมาเนี่ยผมมองว่าผมมาเจออย่างเงี้ยเจออย่างเมื่อวานเนี่ยเราเจอพี่กนกเงี้ยเห็นไหมคือได้ความรู้มันแต่ละพื้นที่อย่างที่บอกไง
ใช่ ใช่ ครับ
ผมไปก็หลงทางลงร่องลงอะไรติดลมกันไปเรื่อยเปื่อยไปก็เป็นความสุขนะเป็นประสบการณ์
ใช่ ครับ ใช่พี่
แล้วก็มาเจอคนบ้าบ้าแต่แบบแหมหลักการประสบการณ์เป็นไง
แต่
แวะมาชมได้นะ
น้ำผมไม่เต็มแก้วนะพี่
ไม่เต็มตลอดนะไม่เต็ม
เฮ้ยวันนั้นน้องเขาเติมให้ <laughs> เด็กเสิร์ฟ
เดี๋ยวผมเทเดี๋ยวผมเท
ไม่ ผมพูดเล่นเล่นกันครับ
ยังไงนะครับฝากทุกคนกดติดตามช่องกำลังแผ่นดิน GIARPowers ด้วยนะครับ โดยสามารถพิมพ์ค้นหาได้ที่ Google เลยนะครับ พิมพ์คำว่ากำลังแผ่นดิน GIARPowers ตามนี้เลยครับ เพราะทุกปัญหาเรื่องการเกษตรมีคำตอบที่ GIARPower ครับ